ผู้จัดการทีมคนสำคัญของปืนใหญ่อาร์เซนอล มิเกล อาร์เตตา สมราคากับผลงานที่เข้ามาเปลี่ยนโฉมอาร์เซนอลให้กลับขึ้นมาอยู่ระดับหัวตารางคะแนนของพรีเมียร์ลีกในช่วง สองถึงสาม ฤดูกาลให้หลังจนล่าสุดคุณงามความดีกับผลงานที่โดดเด่นส่งผลให้เขาได้รับรางวัลสุดพิเศษของประเทศสเปนโดยทางอาร์เตตาออกมาเปิดปากผ่านสื่อว่าผมทั้งปลื้มใจและเป็นเกียรติที่ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์อิซาเบลล่าชาวคาทอลิกก็อยากใช้โอกาสนี้เป็นตัวแทนของตัวเองและครอบครัวขอบคุณในพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระราชาธิบดีเฟลิเป้ที่หกแห่งประเทศสเปนอธิการบดีแห่งเครื่องราชอิสริยาภรณ์ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศมันนับเป็นเวลาที่มหัศจรรย์อย่างแท้จริงที่ได้รับเกียรติในครั้งนี้ยังสถานเอกอัครราชทูตสเปนประจำกรุงลอนดอนร่วมกับหลายๆบุคคลผู้สร้างแรงบันดาลใจแก่ผมมาตลอดชีวิตนี่คือเกียรติอย่างสูงที่ได้พระราชทานมาให้ผมก็อยากอุทิศมันต่อไปยังบุคคลพิเศษที่แวดล้อมมาตลอดชีวิตผู้ขัดเกลามาตลอดการเดินทางช่วยผมก้าวข้ามความท้าทายและฉลองความสำเร็จร่วมกันสุดท้ายหากปราศจากพวกเขาคงไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นนั่นคือครอบครัวที่สวยงามขอบคุณจริงๆผมรักพวกคุณสำหรับผลงานของเขานั่นก็คือการพาอาร์เซนอลคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพปี สองพันยี่สิบ แล้วยังพาทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้